กลับมาในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร จากเดิมเราพบว่าสายพันธุ์อัลฟาซึ่งก็เป็นสายพันธุ์มาจากอังกฤษนั้นมีการแพร่ระบาดในพื้นที่กรุงเทพ แต่ระยะหลังมาเราพบว่าสายพันธุ์เดลต้า ซึ่งก็เป็นสายพันธุ์มาจากอินเดียนั้นเริ่มที่จะมีการแพร่ระบาดจำนวนมากขึ้นในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะยิ่งการตรวจเชิงรุกนะครับสายพันธุ์เดลต้านั้นมีการแพร่ระบาดอย่างหนักเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ห้า เขต ทำให้พื้นที่ตรงจุดนี้เป็นพื้นที่เฝ้าระวังและการรับมือของแพทย์ในกรุงเทพมหานครอาจจะไม่เพียงพอนำมาสู่การนำแพทย์ชนบท มาลงพื้นที่เพื่อที่จะร่วมตรวจคัดกรอง ในขณะเดียวกันประธานแพทย์ชนบทคุณหมอสุภัทร หาสุวรรณกิจก็มีการพูดถึงประเด็นเรื่องของทางรอดของกรุงเทพมหานครซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันสดๆกับคุณหมอสุภัทรว่าเหตุผลใดจึงต้องพูดถึงทางรอดของกรุงเทพมหานครครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุทธิรัตน์และท่านผู้ชมครับ
อย่างที่ผมได้เกริ่นไปครับว่าคุณหมอพูดถึงทางรอดของกรุงเทพมหานคร อะไรคือทางรอดช่วยอธิบายหน่อยครับ
คือสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโควิดนี่ก็รุนแรงชัดเจนนะครับวันนี้ก็ผู้ติดเชื้อใหม่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เศษ ผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า จริงๆตัวเลขนี้ก็ตัวเลขผู้เสียชีวิตที่เป็นตัวเลขที่จริงแท้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าซึ่งก็ถือว่าสูงมาก แต่ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ย เอ่อเป็นตัวเลขจากความสามารถในการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือตรวจสวอปเพื่อยืนยันผลของเราทีนี้เราตรวจสวอปที่วันหนึ่ง เจ็ดแปดหมื่นราย ก็เจอผู้ติดเชื้อ หมื่นห้าพัน แต่แท้จริงถ้าเราทำสวอปสัก สามสี่หมื่น สามสี่แสนรายอย่างเงี้ย ห้าแสนรายเนี่ยทำสวอปเยอะๆเนี่ย เราเชื่อว่าผู้ติดเชื้ออาจจะพุ่งขึ้นมาเกิน ห้าหมื่น เกิน แปดหมื่น รายต่อวันก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ครับ
เพราะเราตอนเราลงแพทย์ชนบทบุกกรุงสองครั้งเนี่ย รอบสองนี่ชัดเจนมากครับรอบสองเราทำสวอปไป สามหมื่น กว่าคนนะครับอัตราการติดเชื้ออยู่ที่ตั้ง สิบ สิบหก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงมากประมาณเจ็ดคนมีหนึ่งคน เจ็ดคนมีหนึ่งคนที่มีเชื้อโควิด ซึ่ง
ปัจจัยอะไรที่ทำให้มีการติดเชื้อแบบรุนแรงและรวดเร็วอย่างนี้ครับคุณหมอครับ
อันนี้ ในแถลง ส่วนส่วนสำคัญก็คือเชื้อเดลต้านี่แหละครับตัวเชื้อเดลต้านี่มีความสามารถในการแพร่กระจายเชื้อเร็วเร็วกว่าสายพันธุ์อังกฤษและอู่ฮั่นมาก แล้วก็พอแพร่กระจายเชื้อแล้วก็เร็วแล้วก็ยังทำให้มีอัตราปอดบวมสูงกว่า สูงกว่าสายพันธุ์อังกฤษด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้สูงอายุก็ทำให้พอปอดบวมก็อัตราการเสียชีวิตก็ก็เพิ่มขึ้นมาครับ อันนี้ก็เลยทำให้ผู้ติดเชื้อเยอะแล้วก็เร็วครับ
ครับผมไปที่อีกหนึ่งคำถาม แล้วการที่จะยับยั้งเชื้อการที่จะทำให้กรุงเทพมหานครนั้นล็อกดาวน์หรือปิดกั้นกรุงเทพมหานครไม่มีการแพร่ระบาดของเชื้อเนี่ย มีทางแนะนำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามยังไงบ้างครับ
เป็นเรื่องยากพอสมควรครับเพราะกรุงเทพกว้างใหญ่มาก การล็อกดาวน์กรุงเทพไม่ให้เครื่องบินบินออกจากกรุงเทพให้ลดการเดินทางออกจากกรุงเทพนี่ก็จะปกป้องต่างจังหวัดนะครับ ก็จะทำให้เชื้อไม่ไม่กระจายสู่ต่างจังหวัดแต่ในตัวกรุงเทพเองเนี่ยกิจกรรม ในการดำเนินชีวิตของผู้คนก็ยังมีอยู่ก็ยังจำเป็นต้องมีอยู่ด้วยถ้าไม่มีเขาก็อยู่ไม่ได้นะผู้คนก็ต้องทำมาหากินต้องขายของ ต้องซื้อหาอาหาร ต้องดำรงชีวิตดังนั้นเนี่ยการแพร่กระจายเชื้อในกรุงเทพก็ยังเป็นก็ยังเกิดขึ้นอยู่ ในข้อเสนอของเราก็คือเราเราต้องไม่กลัวการพบผู้ติดเชื้อเราต้องตรวจสวอปผู้คนให้มากที่สุดด้วยด้วย rapid test นี่แหละครับ ตรวจแล้วรู้ผลเลย รู้ผลแล้วเขาได้ดูแลตัวเองเราพบว่าผู้ป่วยผู้ผู้ผู้คนในชุมชนแออัดที่เราไปตรวจเนี่ยส่วนใหญ่เขาอยากรู้นะว่าเขาเป็นไหมเพราะญาติเขาเป็น เพื่อนบ้านเขาเป็นเพื่อนร่วมงานเขาเป็นพอเขารู้ว่าเขาบวกเขาก็ไม่ได้ตกใจหรือไม่ได้ร้องหาโรงพยาบาลนะ เขาก็รู้ว่าโรงพยาบาลเป็นของหายากเขาก็อาการก็ไม่มากเขาจะได้ ดูแลตัวเองอย่าให้ไปติดคนในบ้านคนในครอบครัวไปติดคนอื่น ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนั้นผมคิดว่าการระดม การตรวจเนี่ย จึงมีความสำคัญมากชมรมแพทย์ชนบทก็ก็ด้วยหลักการนี้ก็ก็เลยยกทีมกันมาช่วยกันบุกกรุงมาตรวจสองครั้งห้าหมื่นคนนะซึ่งก็ถือว่ามากพอสมควรเลยใช้เวลาแค่ครั้งละสามวันเองกำลังคนก็ไม่ได้เยอะ เพียงแต่เรามีการจัดระเบียบที่ดีโดยความร่วมมืออย่างดียิ่งของคนในชุมชนก็เลยทำให้เราสามารถตรวจได้ในปริมาณมากแล้วออกผลได้ อันนี้ก็เป็นข้อเสนอที่หนึ่งครับก็คือต้องตรวจให้มากครับพอตรวจให้มากเราเจอมากอันนี้ก็จะเป็นปัญหาอันน่าปวดหัวของระบบบริการสุขภาพแล้ว พอเจอมากทำไง เจอมากก็ต้องแยกแยกกลุ่มคนไข้ คนที่สีเขียวคือป่วยน้อยแทบไม่ป่วยมีสภาพร่างกายแข็งแรงอันนี้ก็ต้องเข้าระบบ การกักตัวที่บ้าน Home Isolation ซึ่งเป็นการกักตัวที่บ้านแบบมีระบบนะครับคือมีการลงทะเบียนใน คิว อาร์ Code มีพอลงเสร็จมีพยาบาลหรือมีเจ้าหน้าที่โทรติดตามทุกวัน แล้วก็มีการส่งยามาให้กินที่บ้านถ้าเป็นน้อยกินฟ้าทลายโจรเป็นมากกินฟาวิพิลาเวียก็ได้ที่บ้าน แล้วก็ถ้าอาการหนักขึ้นก็ต้องมีโรงพยาบาลรับเขาอันนี้กลุ่มหนึ่งนอนที่บ้านตัวเองกลุ่มที่สอง หลายๆที่โดยเฉพาะในกทมก็เริ่มแล้วล่ะครับเริ่มเปิดศูนย์พักคอย หรือว่าเป็น community isolation จุดศูนย์กักชุมชนอย่างเงี้ยสำหรับคนที่บ้านไม่มีสภาพที่จะกักตัวเองได้เพราะบ้านแออัดมากมีห้องนอนห้องเดียวอยู่กันหลายคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องหลบต้องเอาเขาออกมาที่ศูนย์กักชุมชนหรือศูนย์พักคอยหรือมีอาการมากหน่อยรอเข้าโรงพยาบาลก็ที่ศูนย์พักคอยจะได้มีเจ้าหน้าที่ดูแลเขา จริงจังขึ้น อันนี้ก็จะช่วยได้ครับแต่ศูนย์พักคอยในกรุงเทพยังมีน้อยเกินไปนะครับยังมีน้อยมากด้วยนะครับอันนี้ทุกชุมชนหรือว่าทุกเขตทุกแขวงเนี่ยควรจะเปิดให้ได้นะโรงเรียนเป็นจุดที่ดีที่สุดเลยครับในประสบการณ์ของต่างจังหวัดของเรานะเราใช้โรงเรียน มากกว่านั้นก็โรงพยาบาลสนามซึ่งต้องเปิดให้เยอะๆสำหรับรับคนที่ยอมกักตัวที่บ้านและยอมกักตัวที่ศูนย์พักคอยแล้วถ้าเขาป่วยหนักขึ้น อาการแย่ลงต้องรับเข้าโรงพยาบาลสนามไม่ได้แล้วกันโรงพยาบาลไว้สำหรับผู้ป่วยหนักผู้ป่วยที่จำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลจริงๆงั้นอัตราเสียชีวิตก็จะลดลงเพราะถ้าไม่มีโรงพยาบาลสำหรับคนไข้ที่ป่วยหนักปอดบวม ไอ ซี ยู เขาก็ อัตราการเสียชีวิตก็จะสูงมาก คือโดยโดยชุดความคิดของระบบการ การดูแลแบบนี้เนี่ยมีอยู่นะครับไม่ใช่ไม่มีเพียงแต่ว่าจะทำยังไงให้เร็วและทันกับอัตราการแพร่ระบาดของโรคที่เร็วมากอันนี้ก็เป็นเรื่องยากพอสมควรที่ต้องบูรณาการกันในกรุงเทพครับ
ครับจากสถานการณ์ที่เราเห็นอยู่ในเวลานี้เราทราบข้อจำกัดอันที่หนึ่งก็คือบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งก็ไม่ติดเชื้อก็ต้องกักตัวจากการที่ผู้ป่วยปิดบังประวัติอันที่สองเรื่องของเตียงอันที่สามเรื่องของวัคซีนจำเป็นไหมครับคุณหมอครับวัคซีนนี้จะต้องได้รับอย่างรวดเร็วและเข้าถึงกลุ่มคนทุกกลุ่มคนครับ
จำจำเป็นอย่างที่สุดเลยครับ เพราะว่า ยกตัวอย่างง่ายๆ พวกผมไปตรวจในชุมชนมีผู้ติดเชื้อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีเชื้อยังปลอดภัยอยู่แต่ว่าเขาเสี่ยงมากเลยเพราะเขาอยู่ในชุมชนที่ทั้งชุมชนมีผู้ติดเชื้อเยอะแยะ แล้วการใช้ชีวิตก็ใกล้ชิดกันมากด้วยสภาพของความเป็นชุมชนแออัด นั้นแปดสิบคนเหล่านี้ ถ้าไม่ทำไม่ให้วัคซีนเขาเลยเขาก็ไม่รู้เอาอะไรมาปกป้องตัวเองใส่หน้ากากเต็มที่ก็แล้วไม่กินข้าวร่วมกับคนอื่นก็แล้วล้างมือบ่อยๆก็แล้วแต่ยังไงก็ความเสี่ยงก็ยังสูงมากเพราะว่าสภาพชุมชนไม่เอื้อให้ให้อยู่กันห่างๆดังนั้นเนี่ยวัคซีนสำคัญที่สุดเลยครับแต่ว่าข้อข้อยากของเราคือวัคซีนมีน้อยเนาะ
ครับ
มาน้อยมีน้อย
อืมอืม
ความสามารถในการฉีดเรามีนะครับเราฉีดได้วันละห้าแสนโดสเป็นอย่างน้อยแต่ปัจจุบันมีของมีวัคซีนเราฉีดน้อยเกินไป อันนี้ก็เป็นโจทย์ยากโจทย์หนึ่งครับของของรัฐบาล ซึ่งถ้ามีก็ต้องระดมฉีดวัคซีนกันในชุมชนแออัดในในทุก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 กลุ่มคนนะ โอเคละผู้สูงอายุฉีดก่อนแต่คนที่ไม่สูงอายุก็ ถ้ามีวัคซีนมากพอก็ควรฉีดให้มากที่สุดโรคโรคจะสงบเร็วครับถ้าไม่ไม่มีวัคซีน ก็ลำบากมากครับลำบากมาก
ผมกลับมาที่เรื่องวัคซีน เราพูดถึงเรื่องของการปกป้องคนในชุมชนแล้ว นักรบด่านหน้า ตอนนี้เนี่ยก็ยังมีความจำเป็นมากพอๆกันกับ ประชาชนใช่ไหมครับ
สำคัญครับก็คือด่านหน้า ด่านหน้าของเราเนี่ยเราได้ซิโนแวคสองเข็มเนาะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นเราเริ่มฉีดกันที่เดือน เมษายนซึ่งตอนนั้นวัคซีนแอสตราในประเทศไทยยังไม่มีเพราะสยามไบโอไซเอนซ์ผลิตแอสตราได้ก็ที่เดือนมิถุนายน แล้วเราก็ได้ซิโนแวคสองเข็มไปทุกคนครับซึ่ง ไม่เพียงพอต่อการปกป้องตัวเองจากสายพันธุ์เดลต้า
อืม
ก็ปกป้องได้ในเชิงทำให้เราเวลาติดเชื้อเราป่วยน้อยไม่ป่วยหนัก แต่ว่าการติดเชื้อเนี่ยมันยังมีโอกาสติดเชื้อสูงอยู่
ครับ
งั้นก็ก็บุคลากรทางการแพทย์ก็ต้องการวัคซีนเข็มสามครับอันนี้พวกเราที่มากรุงเทพกันนี่ส่วนใหญ่ได้ฉีดวัคซีนเข็มสามนะครับเราก็บอกเลยให้ทุกคนฉีดเข็มสามก่อนมากรุงเทพ
อืม
เราก็ฉีดแอสตราเซเนกาเข็มสามกัน
ครับ
ผมก็ฉีดแล้วเข็มสามไม่ได้รอไฟเซอร์
ครับ
เพราะเราไม่รู้จะรอรอไม่ไหวละเดี๋ยวเราจะลำบาก ก็
อีกหนึ่งคำถามครับคุณหมอครับตอนนี้เราล็อกดาวน์พื้นที่ของกรุงเทพเราปิดพื้นที่ของกรุงเทพ แต่ตอนนี้ปรากฏว่ามีการเดินทางออกนอกพื้นที่ของกรุงเทพไปตามจังหวัดต่างๆ ไปตามจังหวัดพื้นที่ที่มีการประกาศรับคนป่วยของจังหวัดตัวเองไปรักษา อันนี้มันจะทำให้เป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการเอาเชื้อออกไปต่างจังหวัดไหมครับ
เสี่ยงน้อยครับไม่เป็นไรครับเพราะว่า ประการแรกเราต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่ากรุงเทพไม่มีเตียงจริงๆผู้คนมีความทุกข์มีความลำบากจริงๆดังนั้นต่างจังหวัดยังเป็นพื้นที่ที่ เขาพึ่งพาได้นะญาติพี่น้องเขาอยู่ที่นั่นเขาเป็นคนที่นั่นฐานชีวิตดั้งเดิมเขาอยู่ที่นั่น แล้วพอเขารู้ว่าเขาเป็นเชื้อบวกเขามีเชื้อเนี่ย เขาดูแลตัวเองให้ดีนัดหมายการเดินทางให้ดี รถที่ขนส่งเข้าไปเนี่ยก็ ถ้ามีการจัดระบบระเบียบดีเนี่ยการแพร่เชื้อก็จะต่ำมากไม่แวะเซเว่นไม่แวะปั๊ม แวะปั๊มก็แวะแค่ฉี่ไม่ใช่แวะเข้าไปยังร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กินข้าวกล่องกันตัวต่างคนต่างกินไม่กินร่วมกันเป็นต้นพอไปถึงปลายทางเราก็รับเข้าโรงพยาบาลสนามเลยนั้นประเด็นนี้เป็นเป็น เป็นสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับสิ่งที่ควรจะเป็นที่เป็นปัญหามากกว่าคือ การแพร่ระบาดกันเองในกรุงเทพมากกว่าครับ
ครับ
ผู้คนเดินทางต่างจังหวัดส่วนใหญ่ก็ป้องกันตัวเองค่อนข้างดีนะการใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆนี่ได้ผลนะครับ โดยเฉพาะคนที่ไม่ไอและไม่มีอาการเนี่ยถึงเรามีเชื้อการแพร่เชื้อก็ต่ำค่อนข้างต่ำมากนะครับ ดูจากในโรงพยาบาลเวลาเราตรวจคนไข้เนี่ยถ้าเราใส่หน้ากากดีๆเรา ใส่เฟซชิลด์ใส่ล้างมือบ่อยๆเนี่ยคนไข้ที่มาตั้งตรวจกับเราเราก็ไม่รู้เขามีโควิดไหม แต่ว่าอัตราการติดเชื้อในบุคลากรก็ก็ต่ำมาก
เอาละครับขอบคุณมากนะครับคุณหมอสุภัทรนะครับที่ให้ข้อมูลและก็ให้ข้อแนะนำข้อชี้แนะ ทางรอดของกรุงเทพมหานครหนึ่งต้องตรวจให้มากที่สุดสองต้องให้เขารู้ตัวว่าเขาป่วยเพื่อที่เขาจะได้ดูแลตัวเองป้องกันตัวเองออกจากครอบครัวออกจากชุมชน ทางรอดของกรุงเทพมหานครทำได้จริงตามข้อแนะนำของคุณหมอสุภัทรเพราะฉะนั้น
แล้วก็อย่าลืมเพิ่มโรงพยาบาลสนาม
ครับ ครับ
ศูนย์พักคอยนะครับแล้วก็จัดเข้าระบบ
อืม
โฮมไอโซเลชันที่มีการดูแลอะไรเงี้ยครับเป็นต้น ครับ
คำถามสุดท้ายก็คือว่า แล้ว ที่ทำอยู่เวลานี้ คิดว่าจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนในการที่จะทำให้ของกรุงเทพมหานครนั้นกลับมาปลอดภัยครับ
หลายเดือนครับเพราะวัคซีนเรายังมี ไม่เพียงพอที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในกรุงเทพ ผมว่าก็สามเดือนอะ โดยประมาณ ไม่ไม่น่าจะเร็วกว่านั้น
ครับ
จนจนกว่าคนกรุงเทพจะได้วัคซีนเกิน
และ
เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สถานการณ์ก็จะค่อยๆดีขึ้น
ครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนี่คือสิ่งที่เราได้พูดจากประสบการณ์ของคุณหมอที่ลงพื้นที่โดยตรงสัมผัสกับชุมชนโดยตรงสัมผัสกับคนที่ป่วยคนที่ติดเชื้อและคนที่ยังไม่ติดเชื้อ หนึ่งเรื่องของการตรวจให้เร็ว สอง Home Isolation ต้องมีมาตรฐาน สาม Community Isolation ต้องดีต้องพร้อมต้องเยอะกว่านี้ สี่ โรงพยาบาลสนามจะต้องมีอย่างเพียงพอและนี่คือสี่ทางรอดสำคัญของคนกรุงเทพมหานคร ซึ่งตามการวิเคราะห์ของคุณหมอสุภัทรนั้นบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้สถานการณ์เป็นแบบนี้กรุงเทพมหานครจะปลอดเชื้อได้เราต้องรออีกสามเดือนครับ คุณผู้ชมรับชมข้อมูลทั้งสองด้านแล้วมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร ส่งความเห็นมาที่แฟนเพจ Facebook สืบสวนความจริงนะครับส่วนสัปดาห์หน้าผมและทีมงานจะนำเสนอประเด็นอะไรก็ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook สืบสวนความจริงเช่นเดียวกัน ส่วนวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วผมและทีมงานสืบสวนความจริงลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ